อันนี้ก็ จะเอาไฟหน้าไม่ดูนะครับ อันนี้รถผมเป็น Vigo ปี 2006 นะครับ ตัวแรกๆเลย ก็ใส่โปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็หลอดซีนอนนะครับ 4300K นะครับ 55 วัตต์ ก็แสงก็จะประมาณนี้ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เห็น สภาพถนนปกตินะครับ สว่างสว่าง ก็เอามาให้ดูกันนะครับ แต่ถ้าฝนตกก็จะ มืดๆหน่อยแต่ก็มองเห็นอยู่นะครับ เคยใช้หลอด แสง 6,000K สีขาวครับ มันก็ขาวจริงถนนอย่างนี้ก็โอเคสว่างอยู่แต่พอตอนฝนตกมันก็ ลำบากอะดูยาก อันนี้ก็ เปลี่ยน หลอดเก่ามันใช้มาตั้งนานแล้วมันจนมันขุ่นหมด อันนี้ได้หลอดใหม่กันเลย ถ่ายให้ดูนะครับ เผื่อใครอยากจะอัปเกรด ความสว่างของรถนะครับให้มัน ปลอดภัยขึ้นตอนขี่กลางคืน ก็ ประมาณนี้ หลอดเป็นหลอดแบบธรรมดาธรรมดาเลยซีนอนทั่วไป ไม่ใช่แบบของแพงๆนะครับอันนี้ก็ ใช้ได้คุ้ม เป็น ไอ้โปรเจคเตอร์ที่ใส่นี้ก็คือแบบ สวมนะครับแทนหลอด H4 แล้วก็ มีบูทยางมี ตัวขันให้มันแน่น ก็ต้องติดตั้งกันดีๆนะครับไม่งั้นมันไฟมันจะเอียง แล้วก็อาจจะมีปัญหาหนึ่งคือถ้ามันแบบหลวมมากๆอาจจะ ตอนจอดไฟมันจะสั่นๆก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะทำให้หลอดมันเสื่อมลงอะไรประมาณนี้ เอามาให้ดูกันทางก็ ดีอยู่ไฟโอเค แต่ต้องไปลองขี่มืดๆถึงจะรู้ เดี๋ยวเราจะมา ลองดูกันว่ามันจะมีมืดๆไหมทางที่เราจะไปเนี่ย ช่วงนี้ก็จะขี่แต่ รถยนต์บ่อยหน่อยนะครับพอดี ฝนมันตก ขี่มอไซค์ ลำบากนะครับ อันตรายด้วยถนนลื่น พอถนนเจอถนน แบบลาดยางก็จะแสงก็จะประมาณนี้เมื่อกี้ถนนคอนกรีตนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ พอดีตั้งไฟต่ำสูงไว้หน่อยนึง นั่งหลายคนแล้วมันไฟมันเด่ขึ้นฟ้า เดี๋ยวเราจะลองไฟสูงกัน นี่ไฟสูง ไฟแดงพอดี นี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวลองไฟสูงกัน ฟิล์มผมมันไม่ค่อยดีนะครับเห็นไหม <laughs> รถตั้งนานละยังไม่ได้เปลี่ยนฟิล์มเลย อันนี้ก็เป็นไฟสูงนะครับ ไฟสูง ถ้าเปิดไฟสูงตรงแบบป้ายข้างทางของที่บอกทางแบบที่มันสะท้อนแสงนะครับก็จะแบบสาดแสงได้อย่างเยอะมากเลย แบบข้างหน้าเดี๋ยวเราจะลองดู เห็นไหม สว่างมาก หลอดเอาไว้ใช้งานก็เบอร์ 4300K นะครับ ก็ถ้าดีๆหน่อยก็คงต้องเป็นพวก Philips Osram อะไรอย่างเงี้ย หลอดหนึ่งก็เกือบ 2,000 แต่ว่าไม่ไหวอะงบ แรงไป คู่หนึ่งก็มี 5,000 ก็มีแบบของ Osram ตัวอะไร Night Breaker อะไรอ่ะ ขี่ลองทดสอบไฟดูนะครับเพิ่งเปลี่ยนหลอด กล้องมือถืออาจจะเพี้ยนๆไปหน่อยนึงเห็นอาจจะเป็นฟ้าๆหน่อยแต่ ของจริงแล้วมันแบบ ขาวๆเหลืองๆ โซนเหมือนหลอดเดิมอะครับ เดี๋ยวจะมาลองแปลงหน้าเป็น Fortuner ตัวปี 2009 นะครับ ที่เขาเรียกว่าไอ้หน้ายักษ์อะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะใส่ไฟโปรเจคเตอร์ 4 หลอด แล้วก็ใช้หลอดซีนอนนะครับ น่าจะสว่างดีกว่านี้ แล้วก็ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับ เพราะมันเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มันมี cut off ของไฟนะครับ เราจะใช้หลอดแบบ ออกธรรมดานะครับ ไม่ซิ่งนะครับ เดิมๆนะครับ รถเดิมๆ <laughs> นี่สีก็จะประมาณแบบเมื่อกี้นะครับ แบบของจริง อันนี้โคมหน้าผม กระจก ไม่รู้เขาเรียกกระจกหรือเลนส์นะครับ ของเดิมอะพลาสติกอะครอบไฟหน้า มันก็มีขุ่นๆบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นการ จากการใช้งานมานานนะครับ ตั้งแต่ออกรถมาไม่เคยขัดเลย ก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวลองขัด น่าจะดีขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าคงไม่ได้ขัดแล้วแหละ แต่คงจะเปลี่ยนเป็นหน้ารุ่นอื่นนะครับ อันนี้ก็มืดๆหน่อย อันนี้เราอยู่แถวใต้สะพานสามแยกปากนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟสูงดู มันน่าจะไม่มีคน นี่ไฟสูง ไฟต่ำครับ ประมาณนี้ เห็นเส้นไหมครับ เส้นขอบไฟอะ คัตออฟอะ นี่แหละ เดี๋ยวมาลองเปิดไฟสูงดูตรงนี้ โอเค อันนี้ก็เอามารีวิวให้ดูแบบขำๆนะครับ แบบบ้านๆไม่ได้จัดเตรียมอะไรเลย ว่าจะลงไปถ่ายให้อยู่ข้างล่าง แต่ ขับรถอยู่ไม่อยากจอดนะครับ อันตราย ก็ใครอยากจะอัปเกรดก็ลองดูกันนะครับ ทำเองได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็จ้างเขาทำนะครับ หาร้านที่ดีๆหน่อย ส่วนอันนี้ทำกันเอง ก็พอได้อยู่ โอเค ขอบเส้นไฟนะครับ อันนี้ผมตั้งสูงไว้หน่อยนึง เดี๋ยวไปเอาลง